สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Liverpool Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปประมวลผลงาน สิบเอ็ด นัดที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลนะคะ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ซึ่งณตอนนี้ฟอร์มพวกเขาก็ยังคงเป๋ๆไม่คงเส้นคงวานะคะ หล่นลงมาอยู่อันดับที่ แปด ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก ชนะ หก แพ้ ห้า มี สิบแปด แต้มแล้วค่ะ โดยชัยชนะ หก นัดเนี่ยมาจากการที่พวกเขาเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ สี่ ประตูต่อ สอง ออกไปเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลแล้วก็เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อ สอง ชนะอาร์เซนอลนัดเหย้า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ออกไปเก็บ สาม แต้มจากการเอาชนะเบอร์ลี่ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ชนะเอเวอร์ตันในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่า สอง ประตูต่อ ศูนย์ นะคะ ขณะที่เกมซึ่งแพ้ ห้า เกมเนี่ยก็คือเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซเกมเยือน หนึ่ง ประตูต่อ สอง ออกไปแพ้เชลซี หนึ่ง ประตูต่อ สอง เปิดบ้านแพ้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกแดงเดือดแรกของฤดูกาล หนึ่ง ประตูต่อ สอง ออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อ สาม มาถึงนัดล่าสุดค่ะ เป็นนัดที่ สิบเอ็ด ของซีซั่น หงส์แดงไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมของแมนซิตี้นะคะ ซึ่งอาร์เนอร์เองก็จัดทัพโดยใช้แผงมิดฟิลด์คือไรอันกราเฟนแบร์กเล่นคู่กับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ส่วนแนวรุกฟลอเรียนเวียสลงสร้างสรรค์เกมร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโดมินิกโซบอสไล ขณะที่อูโกเอกิติเก้หน้าเป้า ด้านอเล็กซานเดอร์อิซักก็มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนี้ละค่ะ ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลพ่ายแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึง ศูนย์ ประตูต่อ สาม นะคะ แม้ว่านาทีที่ สามสิบแปด ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสได้ประตูตีไข่แตกจากลูกเตะมุมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โยนเข้ามาให้เฟอร์จิลฟันไดโหม่งไปทางเสาแรกตรงตะข่าย แต่ผู้ตัดสินยกธง จากนั้นเช็ค วี เอ อาร์ ปฏิเสธประตูค่ะ เนื่องจากแอนดรูโรเบอร์สันยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะคะ แล้วก็ถูกมองว่าขัดขวางการเล่นของผู้รักษาประตู เป็นอีกเกมที่ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือแล้วค่ะ ส่งผลให้สถานการณ์บนตารางคะแนนหลังผ่านไป สิบเอ็ด นัด หงส์แดงอยู่อันดับที่ แปด นะคะ พวกเขาชนะ หก แพ้ ห้า มี สิบแปด แต้มค่ะ หลังเกมการแข่งขันผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลอย่างอาร์เนอร์เองก็แสดงความไม่พอใจต่อการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินนะคะ โดยเฉพาะจังหวะสำคัญในช่วงที่ทีมของเขาตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เกือบตีเสมอได้จากลูกโหม่งของเฟอร์จิลฟันไดซึ่งก็ถูกริบประตูไปแล้วค่ะ ในจังหวะดังกล่าวผู้ตัดสินเองวินิจฉัยว่าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไปบดบังการเซฟของจานลุยจิดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของซิตี้นะคะ ส่งผลให้ประตูของลิเวอร์พูลถูกยกเลิก อาร์เนอร์มองว่าการตัดสินนี้ไม่ยุติธรรมค่ะ แล้วก็เชื่อว่าลูกดังกล่าวควรถูกนับเป็นประตูอย่างชัดเจน โดยระบุว่าการชูธงของผู้กำกับเส้นใช้เวลานานเกินไปถึง สิบสี่ วินาทีหลังจากบอลข้ามเส้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างความสงสัยให้กับเขาอย่างมาก แม้จะผิดหวังกับการตัดสิน แต่กุนซือชาวดัชก็ยอมรับว่าแมนซิตี้เป็นฝ่ายเล่นได้ดีกว่า และสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้ พร้อมยืนยันว่าการพูดถึงการลุ้นแชมป์ในตอนนี้เป็นเรื่องที่ไกลเกินไป เพราะว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องกลับมาโฟกัสกับการเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่อง เพื่อเรียกความมั่นใจและลุ้นกลับมาสู่เส้นทางอีกครั้ง หลังทีมหล่นมาอยู่อันดับที่ แปด ของตารางพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ โดยนัดต่อไปของหงส์แดงนะคะ พวกเขาจะเปิดบ้านพบกับ Nottingham Forest วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ จากผลงานในเกมลีกย้อนไปดูผลงานในทั่วยุโรปนะคะ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส ทั้ง สี่ นัดที่ผ่านมาค่ะ โดยหงส์แดงชนะ สาม และแพ้ หนึ่ง เริ่มตั้งแต่เปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในเกมนัดเปิดสนาม สาม ประตูต่อ สอง ออกไปแพ้กาลาตาซาราย ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ออกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ตถึง ห้า ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ แล้วก็นัดล่าสุดแล้วค่ะ รอบลีกเฟสนัดที่ สี่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริด เกมนี้อาร์เนอร์ส่งไรอันกราเฟนแบกเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในแดนกลางนะคะ ขณะที่ฟลอเรียนเวียสตาร์ตัวจริง ประสานเกมรุกร่วมกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โดมินิกโซบอสไลและอูโกเอกิติเก้ล่าตาข่าย ผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไปเฉือนๆค่ะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โดย หนึ่ง ประตูมาจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนนะคะ ลงเล่น สี่ นัด ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง มี เก้า แต้ม นัดต่อไปในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส นัดที่ ห้า ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านพบกับ พี เอส วี เวลา สาม นาฬิกาค่ะ อาร์เนอร์ผู้จัดการทีมก็เผยความพอใจต่อฟอร์มของลูกทีมนะคะ หลังเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้ โดยยอมรับว่านี่เป็นสัปดาห์ที่หนัก หลังต้องเล่นเกมเยือนต่อเนื่อง แต่การได้กลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลในแอนฟิลด์ช่วยสร้างพลังและความมั่นใจให้ทีมอย่างมาก เขายกให้เกมนี้เป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดของฤดูกาล แม้ยังมีจุดที่พัฒนาได้อีก พร้อมกับชื่นชมคอนเนอร์แบรดลีย์ที่รับมือกับวินิซิอุสได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดเกม นอกจากนี้เขายังย้ำว่าความสำเร็จเนี่ยมาจากการร่วมมือของทั้งทีม ทั้งเกมรุกและเกมรับที่สมดุล ส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กล่าวย้ำนะคะว่าลิเวอร์พูลสมควรคว้าชัยเพราะว่าเล่นได้เหนือกว่าในทุกมิติค่ะ จากนั้นไปดูกันที่องค์กรผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า พี จี เอ็ม โอ แอล ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการถึงกรณีจังหวะปัญหาในเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลซึ่งจบลงด้วยการคว้าชัยของเจ้าบ้าน สาม ประตูต่อศูนย์นะคะ แต่เหตุการณ์ที่ยังเป็นประเด็นก็คือจังหวะที่ลิเวอร์พูลถูกริบประตูแหละค่ะหลังจากที่ฟันไดโหม่งเข้าประตูไปในช่วงที่ทีมตามหลังศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยผู้ตัดสินและทีมงาน วี เอ อาร์ เห็นพ้องกันนะคะว่าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วก็มีส่วนรบกวนการเซฟของผู้รักษาประตูจานลุยจิดอนนารุม่า ฮาวเวิร์ดเว็บหัวหน้า พี จี เอ็ม โอ แอล ออกมาอธิบายว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นไปตามหลักกติกาและได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ เขากล่าวว่าขณะบอลกำลังพุ่งไปหาโรเบิร์ตสันซึ่งยืนห่างจากประตูเพียงสามหลา นักเตะรายนี้มีปฏิกิริยาก้มหลบบอลอย่างชัดเจน ซึ่งถือเป็นจังหวะสำคัญที่ต้องประเมินว่าเป็นการรบกวนผู้รักษาประตูหรือไม่ จากมุมมองของทีมผู้ตัดสิน พวกเขาเห็นว่าโรเบิร์ตสันอยู่ใกล้กับดอนนารุม่ามากเกินไป และการก้มหลบของเขาอาจมีผลต่อการตัดสินใจเซฟ เว็บเสริมด้วยว่าการทำหน้าที่ของ วี เอ อาร์ คือการตรวจสอบหลักฐานเชิงภาพและข้อเท็จจริง เพื่อสนับสนุนหรือยืนยันการตัดสินในสนาม ซึ่งในกรณีนี้ วี เอ อาร์ เห็นพ้องว่าผู้ตัดสินตัดสินถูกต้อง เขายอมรับว่ามีบางคนอาจไม่เห็นด้วยกับผลลัพธ์ แต่ก็ถือเป็นการตัดสินที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและหลักเกณฑ์ในเกมฟุตบอล โดยเว็บได้ทิ้งท้ายว่ามีเพียงดอนนารุม่าเท่านั้นที่รู้ว่าเขาได้รับผลกระทบมากแค่ไหน แต่ในมุมของเจ้าหน้าที่ พวกเราต้องตัดสินจากสิ่งที่ปรากฏชัดเจนต่อสายตาและตามหลักกติกา ปิดท้ายกันที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้อนรับการกลับมาของฮาวิเอเลียตในเดือนมกราคมนี้นะคะ หลังจากที่ดาวรุ่งชาวอังกฤษต้องเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากกับแอสตันวิลล่า แล้วก็มีแนวโน้มสูงที่การย้ายทีมแบบยืมตัวครั้งนี้จะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นการซื้อขาดละค่ะ ตามรายงานจาก Rousing the Kop ทั้ง สาม ฝ่ายนะคะ ประกอบไปด้วยลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า และเอเลียตเองต่างไม่พอใจกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ หลังการย้ายทีมเมื่อวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะคะ ดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ถูกส่งให้วิลล่ายืมตัวพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดมูลค่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ หากลงสนามครบ สิบ นัดในฤดูกาลนี้ แต่ว่าจนถึงตอนนี้ค่ะ นักเตะรายนี้ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ ห้า นัด รวมเวลาในพรีเมียร์ลีก เก้าสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นนะคะ แหล่งข่าวระบุว่าอูไนเอเมรี่ ผู้จัดการทีมแอสตันวิลล่ายังไม่มั่นใจในการใช้งานเอเลียตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ดีลซื้อขาดอาจจะถูกยกเลิกค่ะ แล้วก็เปิดทางให้เจ้าตัวกลับถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงเดือนมกราคม เอเลียตเองก็เริ่มรู้สึกผิดหวังกับบทบาทของตนเองนะคะ หลังตั้งความหวังว่าจะได้ลงสนามมากกว่านี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็พร้อมพิจารณายกเลิกสัญญายืมตัวหากว่าทุกฝ่ายเห็นพ้องตรงกัน หากการซื้อขาดไม่เกิดขึ้นลิเวอร์พูลก็ยังคงมีสิทธิ์ดึงเอเลียตกลับมาใช้งานในครึ่งหลังของฤดูกาลนะคะ โดยอาร์เนอร์ผู้จัดการทีมหงส์แดงพร้อมตัดสินใจว่าจะให้โอกาสเจ้าตัวกลับมามีบทบาทในทีมชุดใหญ่ หรือมองหาทางออกใหม่ด้วยการปล่อยยืมไปยังสโมสรอื่น ส่วนเงื่อนไขซื้อกลับยังคงมีอยู่ละค่ะ หากวิลล่าตัดสินใจซื้อตัวถาวร ลิเวอร์พูลสามารถซื้อคืนได้ในราคาที่สูงกว่าค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ที่ตกลงไว้ แต่จนถึงตอนนี้ทุกทางเลือกยังคงเปิดกว้างนะคะ และการกลับบ้านที่แอนฟิลด์ของเอเลียตยังไม่ถูกปิดประตูลงแต่อย่างใดละค่ะ และนั่นคือข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลตลอดช่วงที่ผ่านมาซึ่งนำมาฝากกันนะคะ โดยคุณผู้ชมเองสามารถที่จะร่วมพูดจาภาษาหงส์แดงเมื่อลิเวอร์พูลต้องปรับเกมรับอย่างเร่งด่วนในช่วง SportbarNews Live การไลฟ์สดข่าวรอบวันในวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง SportbarNews Channel ค่ะ